ทีนี้ไปถามคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกันบ้างนะคะประธานคณะก้าวหน้าแล้วก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้คุณธนาธรก็ลงพื้นที่เหมือนกันไปหาเสียงแนะนำสสของก้าวไกลในพื้นที่ย่านฝั่งธนบุรีแล้วก็ย่านห้วยขวางนักข่าวก็ถามประเด็นร้อนนะคะรวมไปถึงประเด็นนี้ด้วยประเด็นวิวาทะของคุณปิยบุตรเนี่ยแหละที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของรัฐประหารคุณธนาธรบอกค่ะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณปิยบุตรในการแสดงความเห็นเพราะถ้าหากเชื่อว่าจะมีพรรคการเมืองที่กล้าต่อสู้กับการทำรัฐประหารอย่างจริงจังคงไม่มีอดีตพรรคอนาคตใหม่ที่กลายมาเป็นก้าวไกลในวันนี้แต่ในขณะเดียวกันคุณธนาธรบอกว่าเชื่อว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยสามารถจับมือกันได้นะจะมีทั้งพลังและประสบการณ์ที่ผลักดันให้ประเทศไทยกลับสู่ความเป็นประชาธิปไตยการร่วมรัฐบาลระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยยังคงเป็นทางเลือกการจัดตั้งรัฐบาลที่ดีที่สุดสำหรับประเทศในตอนนี้ที่คุณธนาธรบอกนะคะหากเกิดขึ้นได้จริงนะแล้วก็ยังมีความจำเป็นที่ทั้งสองพรรคเนี่ยอาจจะต้องปรับจูนกันหลายอย่างนโยบายของเพื่อไทยที่ดีคุณธนาธรบอกว่าก็เชื่อนะว่าก้าวไกลก็พร้อมผลักดันสนับสนุนและเชื่อว่านโยบายของก้าวไกลที่เป็นประโยชน์ของประชาชนเพื่อไทยก็พร้อมสนับสนุนถ้าจะเป็นยังไงต่อไปก็ขึ้นอยู่กับการหารือของทั้งสองพรรคหลังเลือกตั้งว่าท้ายที่สุดแล้วจะพาสังคมไทยเดินหน้าอย่างไรต่อไปค่ะ
คือเหมือนกับพยายามที่จะสยบกระแสความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลหรือเปล่าในขณะที่คุณปิยบุตรออกมาโพสต์แบบเหมือนวิจารณ์กันแบบตรงๆว่าไม่เชื่อในเรื่องของการหยุดรัฐประหารของเพื่อไทยเนี่ยคุณธนาธรก็พยายามจะบอกว่าตัวเลือกที่ดีที่สุดของก้าวไกลก็คือว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยตั้งรัฐบาลร่วมกันเหมือนพยายามจะสานสัมพันธ์กันอยู่ระหว่างสองพรรคนี้
อืม ค่ะ ใช่